สวัสดีครับพบปังอีกแล้วนะครับ นี
สวัสดีค่ะเย
่ เย้เรามีการ์ดมาแกะวันนี้สี่สิบซอง
้ โอ
นี้่จะมาลุ้นเลย ได้มาแบบงงๆ
<laughs> ก็เรา
ไม่ได้ตั้ง
ฮะ
ไม่ได้ตั้งใจด้วยนะเนี่ย
เหรอ
ใช่
ก็ตั้งใจเปล่า
ไม่ที่เราตั้งใจไปหานะไม่ได้
ไม่ได้ <chuckles>
กลับบ้านแล้วก็ไม่ได้เนี่ย แวะสาขาที่เราเขาเรียกเหมือนแถวบ้านนั่นแหละ ที่ถามไปแล้วด้วยซ้ำ
อือฮึ ใช
แล้วก็ลงเหมือนก็พอดีว่าเรามากลับมามืดไงเราก็เลยว่าหาอะไรกินก่อนเข้าบ้านแล้วกัน
่ อือฮึ
ก็ไปเดินหรือว่าจะเดินซื้อเลยเซเว่นอยู่ๆน้องพนักงานเห็นวิ่งมาถามพี่ครับพี่ครับพี่ใช่คนที่เคยมาถามหาการ์ดป่ะเอ้ยถามหาขนมโอเดนย่าป่ะ
ใช่
บอกใช่ครับ
อืม
พี่พี่วันนี้มี โอ้นำเสนอขายอย่างเร็วเลยวิ่งปุ๊บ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 ให้
<laughs> จัดอย่างไว <chuckles>
จับอย่างไวโอ้โหโอเคโอเคซื้อแบบงงๆ <laughs> แล้วก็เหมือนเอ๊ะโอ้โหไปตะลอนตะลอนมาทั้งวันไม่ได้เลยอยู่ๆมาได้แถวบ้านง่ายๆแบบโอ้ยงงเลยอะ
เออ ขับรถเป็น
ร้อยร้อยกิโลร้อยกว่ากิโลอ่ะไม่ได้เลยร้อยกว่า
ได้ไหมได้ร้อยโลไหม เหรอ
ใช่พอเราไปวนรอบอีกขากงหัวกลับก็เข้าป่าเข้าดงวนมา
โอ้ ใช่ ไม่ได้เลยสักห่อ
ถูกขนาดว่าสาขาหนึ่งที่ว่าเรากำลังจะปิดคลิปแล้วก็เจอรถลงของพอดีนะ
อะฮะ
อุตส่าห์นั่งรอจนมืดใช่ป่ะผลสุดท้ายไม่มีของเข้าสร้างงาน
ใช่ <laughs> เศร้าไปจ้ะ
เออแต่กลายเป็นว่าอยู่ๆแบบนึกจะได้ก็ได้กันแบบโอ้ยง่ายๆเลย
ได้มาทั้งหมด ห้าห่อใช่ไหม
ห้าแพ็ค
ห้าแพ็ค
ห้าแพ็คก็สี่สิบซองนี่ไง
เออ ใช่เย้
เย
นี่คือ้สาขาเดียวเลยนะ เราก็ตกใจว่า เฮ้ย เขาลงเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
สงสัยเห็นเห็นเราไปถามบ่อยมั้ยเห็นเราไปถามบ่อยเลย
อืม
เลยสั่งมาเยอะ
แต่เราก็เอาอะค่ะ <chuckles>
เอาแล้วก็เอาเอาแบบงงๆควักตังกระเป๋าจ่ายเลย
มา เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันว่าจะได้การ์ดอะไรบ้างวันนี
อะไรบ้าง วันนี้ยังไม่ต้องดูว่าเป็นตัวอะไรแต่เราจะแบบเอา
้
SSR มาอย่างเดียวเลย
เหรอ
อ้าวก็เหมือนคล้ายๆว่า เขาเรียกอะไรนะอยู่ๆมันได้มาแบบฟุกๆอาจจะเป็นของที่แบบเฮ้ยมันเป็นของที่เราต้องได้อะไรเงี้ย
รางวัลที่หนึ่งรางวัลที่หนึ่ง
เอออะไรอย่างเงี้ยเหมือนเขาเรียกว่าเหมือนคนถูกวันที่หนึ่งอ่ะนอนอยู่เฉยๆอยู่ๆพวกก็เดินมาขายให้อะไรอย่างเงี้ย
เออซื้อเถอะพี่ซื้อเถอะพี่
ตื้อตื้ออะไรเงี้ยตื้อตื้อโอ้โหฮา
อืม
เหมือนตอนไปถามหาไม่ได้ไง
ใช่ใช่ใช่
เออดูดิ ว้าใบแรกมันไม่ใช่
ใบแรก เอ้ยแต่เรามียังก็ไม่รู้
ทีนี้ให้กับโกคู
แต่ภาพเนี้ย รูปเนี้ยมีแล้ว
อ่าพรุ่งนี้อันนี้ยังไม่มีไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยไปดูคลิปหลังแล้วกันคลิปนี้คลิปนี้เน้นเขาเรียกอะไรนะ
อ่ะ อืม เน้นการ์ด เน้นการ์ด
เน้นการ์ดก่อนเน้นการ์ดก่อนว่าจะได้ตัวดีๆเปล่า ว้าได้ตัวธรรมดาแล้วออกไปก่อนไม่เป็นไร
อ่า
เอาแต่ก็ยังไม่มี
ไม่รู้ไม่แน่ใจแต่เหมือนจะมีแล้ว
อืม
คุณคุณป่ะ
เหรอ ไม่รู้เหมือนกัน อย่าพึ่งอย่าพึ่ง เอ้
แหมอุ้ย
ย
เอสอาร์จ้า
เออาร์ S I S R มาแล้วหนึ่งใบ
เย
นี่นี่เรามาลุ้นว่าเราจะได้
้
S R กี่ใบ
สวยนะ
อ่าเดี๋ยววางไว้ก่อนวางก่อนวางก่อนเอาวางไว้ก่อน
อือหืออ่ะ วางไว้ก่อน
นี่ใบนี้ก็ยังไม่มี
อือหือ
เดี๋ยวไอ้ตัวนี้เราค่อยมาทำคลิปทีหลังก็ได้นะเพราะว่าเราก็ได้มาเยอะแล้วนี่เดี๋ยวก็มาดูว่าเราได้อะไรบ้างเดี๋ยวจะได้เตรียมแฟ้มไม่ใส่
ใช่ อืม ใช
งั้นเดี๋ยวตอ่ นนี้เราขอดูแต่ตัวพิเศษก่อนละกัน
เย
ว้ายังไม่ใช่แต่นี่ใบนี้มาใหม่
้ อืม
อ่าไม่เป็นไร เพราะว่ามันจำนวนมันเยอะไงเดี๋ยวกลัวมันจะคลิปจะยาวเกินไป
ใช่
นะมันต้อง เท่าไหร่นะ สี่สี่สิบห่อ โอ้ตัดก่อนตัดก่อนไหนต้องต้องตัดอีก กรรไกรก็คมคม เฮ้ยอาจจะเป็น SR ลุ้นปึ๊บว้ายังไม่ใช่ธรรมดา
อึช แต่อย่างน้อยเราต้องมีหลาย SR กี่ใบนะ
อย่างที่เขาเขาบอกห้าแพ็คก็ต้องมีห้าใบเนาะ
ห้าใบห้าใบ โอ
จะได้จริงหรือ้เปล่าไม่รู้เอ๊ะทำไมอยู่ๆห่อนี้เมื่อวานอย่างเดียวหรือจะเป็น SSR นะ
<chuckles>
คิดคิดไว้ก่อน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 
ลุ้นหน้าดูอะ
คิดไว้ก่อน
ถ้าคุณได้ SSR มาคุณจะทำอะไรครับ
โอ้คงต้องเก็บไว้ก่อน
อ้าวเก็บทำไมอะ
เอารอรู้ราคาตลาดก่อนนี่
อ๋อ
ไม่เก็บหรอกครับขายเลยมีความต้องการเยอะ
นะ
อืม เฮ้ยแต่จริงๆแล้วว่าเราจะเก็บนะถ้าเกิดมี เอส แอล อาจจะเก็บสักชุดหนึ่งอะไรเงี้ย
SSR
เออนั่นแหละ SSR เขาเผื่อเราได้สองใบไง
ลา <chuckles> เอาไปนึงให้ได้ก่อนไหม
ใช่ใช่ ว้ายังธรรมดาอยู่
นี
นี่อุ้ยซ้ำแล้วซ้ำแล้วเริ่มซ้ำเริ่มเริ่มซ้ำแล้วเริ่มซ้ำแล้ว
่โอ้ยซ้ำด้วย ซ้ำกับรอบที่แล้วด้วย อืม
นี่มันต้องมันต้องได้มั้งเลยนะ
ตัดทีหลายๆห่อเลยไม่ได้อะ
เออเอาได้ได้ได้ ได้ได้โคตรกลัวว่าตัดทีหลายๆห่อแล้วไปโดนไอ้เนี่ยโดนการ์ด
เออ ก็ทีละสองห่อสามห่อก็ได้อะเอาให้มันแบบว่าไม่โดนแซ่
เออ นี่นี่นี่เขย่าเขย่ากันชัวร์หน่อย
อืม
อ่าอ่ะ แหมเดี๋ยวถ้าเกิดตัดการ์ดออกมาปุ๊บนะกลายเป็น rare item เลย
ไม่ทันใจแลเทพนี่ไหนราคายไม่ได้เลยเก็บไม่ได้ด้วย <chuckles>
บ้าเผื่อตัดเป็นใบ SSR แต่มีใบเดียวเลยนะ
อื
อือ
ม
rare item เลยเป็น SSR ใบเดียวที่ตัดครึ่งเลยอย่างเงี้ย
จ้า
เออ
มา
เราลองมาตัดดูปะล่ะ
นี่ไงมันจะได้ลุ้นอย่างต่อเนื่องอันนี้แกะยัง
ใช่ใช่แก่แล้วแก่แล้วยัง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 
ยัง
โอ้ห่อนี้ก่อนก็ได้ ปึ๊บว้ายังธรรมดาอยู่บลูมา
ดึง
กับโงกุลเดี๋ยวค่อยไปดูคลิปหลังแล้วกันเดี๋ยวคลิปนี้ขอไปแบบเร็วๆปึ๊บ
จ้า บลูมา
แหมบูมาซ้ำกันเห็นๆเลย เรงเธอเนี่ย
ต่อต่อกันเลยอะ
ต่อต่อกันเลยออกมา ปึ๊บ อ่าไปดูต่อปึ๊บอ่าป๋าเบ อันนี้มีแล้ว
ซ้ำเยอะด้วยอะ
สามสามเยอะไม่ไรก็เริ่มเยอะแล้วไงเริ่มเยอะแล้ว
เออ
ว้าว เอสอาร์
น่ารักเอส
เอสอาร์
อาร์
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
หืม
เหมือนพิมพ์ซ้อนหรือเปล่าวะดูก่อนสิ
ไหน
เหมือนมันเลื่อนๆนิดๆเดี๋ยวดูดูด้วยมันเหมือนจะเคลื่อนเคลื่อนไหม
ไม่นะ
เหรอเนี่ยเหมือนดูขอบมันเนี่ยเห็นป่ะเหมือนมันเหมือนซ้อนๆนะเฮ้ยถ้าซ้อนๆนี่เป็น
หรอ ทำไมอ่ะ
rare item เลยเนี่ยก็เหมือนก็เหมือนผิดพลาดทางการพิมพ์ไง
จริงเหรอ หรอ
เดี๋ยวต้องรอดูของคนอื่น เหมือนมันมีขอบเขียวบนตัวเนี่ยเหมือนแบบมันจะไม่ภาพจะไม่เสมอเห็นป่ะดูลายเส้นเห็นไหมเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกปั๊มเคลื่อน
อืม หรอ
เอ้ยปั๊มเคลื่อนนี่ rare item ยิ่งกว่า SSR อีกนะ เพราะเราไม่รู้จำนวนที่แน่นอน
อ่ะ เดี๋ยวดูกัน
นี่นี่ดูขอบเห็นป่ะปกติมันต้องภาพรูปเสมออย่างนี้ใช่ไหม
อ่าฮะใช่ใช่ใช่
เนี่ยขอบตรงสีเขียวนี่มันเหมือนเห็นป่ะเนี่ย
เออเออเนี่ยดูไม่ดูตรงคำว่าดราก้อนบอลอ่ะมันจะมีเหลืองเหลืองลอยเลือยออกมาเขียวๆเลยออกมา
ขอบเขียวมันก็เลือบเลือบเหลืองออกมา หลุดออกมาเห็นป่ะเนี่ยเนี่ยปกติต้องเป็นแบบนี้
อือหือ
ว้าวเราได้ยิ่ง rare item มาด้วยนะได้ error อย่างนี้เขาเรียก error
อ๋อ
โอ้ยวางไว้ก่อนสองใบสองใบแล้ว
อ่ะมา
มามาอ่ะอันนี้ไม่แกะเฮ้ยมี error ด้วย
เขาไม่แลเราก็จะแลแหละ
ใช่ใช่เขาไม่ rare เราก็จะ rare เอาอันนี้ตัวธรรมดาเอาไว้ก่อน
<laughs> ได้แล้วด้วย
เออได้แล้วด้วยได้ด้วย
มาเลี้ยงหลายๆใบเลย
อ่าเดี๋ยวตัดตัดเดี๋ยวตัดถุงไว้ก่อนเดี๋ยวตัดถุงไว้ก่อน อืม เดี๋ยวเปิดทีเดียวเปิดทีเดียวเลย
ตัดทีหลายๆใบเลยเอ้ยหลายๆซอง
โอ้แต่ที่ไรซองมันเสียวมันช้าด้วย
<laughs> เสียวขาด
มันเสียว
เสียวจะขาดใช่ไหม
ใช่เสียวเดี๋ยวเกิด
ตัดการ์ด
เกิดไอ้แบบว่าเขาเรียกกันนะตัดไอ้ตรงที่แบบว่าไปโดนการ์ดพอดีแล้วกลายเป็นการ์ดตัวหายากโอ้โห rare item ขึ้นมาทันใด หายากเกิน อ่ะจะลองคิดดูสมมุติถ้าเป็น SR แล้วตัดนะมันจะเป็นแบบใบที่สุดยอดมากก็ถามว่าใครจะกล้าตัดถูกไหมล่ะ
อืม
เออนี่เก็บสะสมใบ SSR ที่มีขาดครึ่งอะไรเงี้ยโอ้โหเจ๋งอ่ะ
จ้า จัดจานตัดเลย
แค่คิดแค่คิดก็เจ๋งแล้วนะแต่ไม่กล้าทำหรอก
<laughs>
เฮ้ยในวงการการ์ดเขาเคยมีตำนานนะ
ว่า
ไอเรื่องการ์ดไออะไรนะยูกิตอนนั้นน่ะ ตัว Black Magic อ่ะ
อือหือ
เอาเอ้ย Black Magic Lotus Magic อะไรก็ไม่รู้
อืม อือหือ
มันเป็นการ์ดตัวเก่าที่หายากอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันมีคนหนึ่งก็ถ่ายคลิปวายยังธรรมดาอยู่
อือหือ
แล้วเขาเอาไปเหมือนเอาไปอะไรนะพ่นสีล้ออ่ะแล้วเขาเอาใบเนี้ยไปวางตั้งแล้วมีคนเห็นไงกลายเป็นว่าพ่นสีดำทับไป ยังมีคนบอกเลยถ้าคุณขายคุณก็ได้เงินนะแต่ถ้าเกิดคุณทำอย่างเงี้ยคุณจะเป็นตำนานทุกวันนี้ก็ยังมีคนกล่าวถึงอยู่นะการ์ดยูกิอ่ะ
เออ อ๋อสรุปว่าปลาหมึกจะเป็นตำนานใช่ไหมคะ
ใช่อยากเป็นตำนานบ้างเดี๋ยวถ้ามี
<laughs>
SSR แล้วตัดเลยอยากเป็นตำนาน คนก็จะ
ไม่อยากได้เงิน
เอาอยากได้เงินใช่ไหมอยากได้เงินนี่ถ้าเป็นตำนานนะเขาเรียกในวงการเขาจะกล่าวขวัญถึงไปอีกเป็นสิบปีเหมือนไอ้การ์ดใบนั้นอ่ะ
อื ม
ว้ายยังเป็นใบธรรมดาอยู่
ยู โอ และ SR อ๋อธรรมดา
ธรรมดาธรรมดา
เอา ur ก็ได้อะ
เอ้ย ur ไม่โดนเลย ur ก็พอละ
ใช่ดิ
โอ้ยยังไม่ได้แต่ก็ได้หลายแบบแล้วเนี่ย
เออได้ ur สักใบนะ
ได้ ur สักใบนึง
อืม
เพราะว่ามันต้องมีห้าใช่ไหม ว้ายซ้ำ เริ่มซ้ำเริ่มซ้ำ ไม่เป็นไรซ้ำก็ไม่พ้น
มันมีกี่แบบนะ
ปึ๊บโอ้ยแหม SR
SR
เอ๊ะเอ๊ะใบนี้เหมือนกันหรือเปล่า
ไม่นะ
อ๋อไม่ไม่ใบนี้ไม่นั่นนะดราก้อนบอลนี่ปกติ
เออ ใช
แหมนึกว่าเคลื่อนอีกแล้วนึกว่าเคลื่อน
่
อ่าได้สามใบแล้ว
อืม
โอ้โหการ์ดเป็นกองเลยเดี๋ยวคลิปหน้าเราค่อยมาดูว่า เราได้ไปเท่าไหร่แล้ว
<laughs> มันมีกี่แบบนะใบ
เก้าสิบสี่แบบ
ธรรมดาเก้าสิบสี่แบบใช่ไหม
ใช่ใบเสวนาเก้าสิบสี่แบบ
อือฮึ
ปลาหมึกว่าน่าจะได้เกินครึ่งละมั้ง ได้ไหมวะ คราวที่แล้วสามสิบสี่สิบห้าสิบเกินครึ่งสี่สิบห้าใบหุ้ยน่าจะได้เนาะเมื่อกี้
แค่ไม่ถึงอ่ะหนูว่าไม่ถึง
เอาหรอไม่ถึงนะครับนะเพราะงั้นถ้าใครใครอยากรู้ก็กดติดตามกด subscribe ไว้นะจะได้รู้ว่าปลาหมึกได้กี่แบบแล้ว
ใช่
แล้วค่อยมาดูกันเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะยาวเกินไป
รีบแกะรีบแกะ
รีบแกะนี่รีบแกะ
จะไปเที่ยว
ถูกอย่ารีบไปเที่ยวด้วยเวลามีจำกัด
<laughs> ลูกนั่งรออยู่
ลูกกดดันอยู่เฮ้ยเราก็รีบแกะก่อนนะเมียมันมันอดไม่ได้จะเหมือนว่าเอามาวางทิ้งไว้แต่ตอนแรกเหมือนวางแผนเพราะว่าเราไม่ได้ใช่ไหมเราก็เลย
มันจะไปเที่ยวอย่างไม่สบายใจ
เออก็เราก็ไม่ได้อะไรก็กิดรับปากลูกแล้วเพราะเราก็รู้ว่ามันไม่ได้การ์ดมันก็ไม่ได้อะไรไงอยู่ๆมันดันได้การ์ดมาตอนที่บอกกลับบ้านมาแล้วอ่ะ
ใช
เหมือนรับ่ปากลูกไปแล้วอุ้ยจะไม่ถ่ายคลิปกูว่าแหมกังวลให้เดี๋ยวเผื่อมันมี SR เอ้ยเผื่อมันมี SR โอ้ยคิดเยอะ แหมเพอเจอร์ไปเลยก็ไม่รู้แต่ก็เลยอ่าตัดก่อนดีกว่าต้องต้อง
ขอลุ้นก่อนขอลุ้นก่อน
ต้องลุ้นก่อนต้องลุ้นก่อน แหม
<laughs> เดี๋ยวพ่อจะไม่สบายใจ
ไม่ได้ไม่ได้ ถูกมันเอามาวางไว้เฉยแบบเฮ้ยมันมันจะรู้สึกไม่ดีนะ ถูกไหม เราก็เลยต้องนั่นก่อน นี่
มา
อะไรมาชุบโอ
อุ้ย้งอด้วยงอปะ
งองอโค้งโค้ง
อืมโค้งก็ยังดีอ่ะ
ครั้งนี้เดี๋ยวเดี๋ยวก็คือรูปแม่ใดเป็นใบธรรมดา
อือหือ
ฮึบ
ถ้าหักหรืองอนี่แย่เลยนะ
อืมถ้าหักอ่ะมันเป็นรอยแต่ถ้าเกิดบางทีงองอเดี๋ยวมันก็คือรูปได้
ใช
ฮึบโอ้ยังไม่ใช่แต่ว่ารูปก็ยังไม่ค่อยซ้ำนะ
่ ก็ซ้ำอยู่เดี๋ยวซ้ำบ้าง
แหม อึ๊บว้ายังไม่ได้ยังไม่ได้ ฮึบ อืมยังเอ๊ะเคลื่อนเปล่าวะอ๋อไม่เคลื่อน โอ้ยแต่ใบนู้นเคลื่อนแต่ใบนู้นเคลื่อน ฮึบ อืม
เพื่อนเอาไปเลยค่ะแสนห้า
บ้าขนาดนั้นนะยิ่งกว่า SR อีกตายเลยตายเลยว้ายังไม่ได้
อืม
แต่ซ้ำเยอะแล้วล่ะเริ่มซ้ำละ ว้าบมาอีกหนึ่งใบ
เอสอาร์
อ่าโอ้
ขอดูใกล้ๆหน่อยนี่นะคะสวยนะใบเนี้ย
แกหน่อย อืม
อืม
อ่ะเด SR สี่ใบแล้วเดี๋ยวมีอีกลุ้นอีกใบหนึ่ง
มันจะมี SR แพ็คละหนึ่งใบใช่ไหม
อันนี้มันไม่ไม่เขาไม่ได้การันตีมานะแต่ว่าอันนี้เป็นแค่การคาดการณ์จาก ในกลุ่มเพื่อนๆกันที่ว่า
ที่เจอกันมา
อ่าที่เจอมาส่วนมากเฮ้ยแพ็คหนึ่งก็จะได้กันใบหนึ่ง
อือหือ
เราก็
เนี่ยเรายังแกะไม่หมดเลยนี่ไงเนี่ย
เอายังเหรอยังโอ
เอ้
ย
อ
ตายแล้วรีบจัดอึ๊บอึ๊บโอ้ ไม่ใช่ซ้ำด้วย นี่สิ อึ๊บโอ้ยงออ่ะ
ไอ้งอก็ยังโอเคงอยังโอเค
อ่ายังไม่ถึงยับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ถ้ายับอะแย่เลย
ใช่ใช่ที่ยับมันจะเป็นรอยหักไง
มันติดมากับซองมันก็จะมีงอบ้างอะเนาะ
อืมบางทีมันกดมาไงฮึบ ฮึบว้าอยากไม่ใช่อยากไม่ใช่ แต่ต้องนับการ์ดไหมแปดสิบใบ อึ๊บโอ้ยยังไม่ใช่
เนี่ย
อย่า
มามีให้ลุ้นอีกนิดนึง
หนึ่งนิดหนึ่งอีกหกเจ็ดใบ
อีกกี่ซองหกจุดซอง
เฮ้ยแปดซองก็เหมือนห่อหนึ่งพอดีมั้ย เราก็ไม่ได้เรียงเรียงนะสุ่มๆเมามาใส่กองกองรวมกัน
ใช
เฮ้ยยัง่มาออกแบบนั้นอีกนะเมื่อกี้นี้แพ็คสี่อ่ะเอาเอาตัวนี้ไปรวมไปเนี่ย
อืม
เดี๋ยวยับเดี๋ยวยับเอาออกมากัน
<laughs> ก็ เมื่อกี้หยิบหยิบหยิบมาพี่หมึกก็หยิบหยิบมาแล้วก็มาวาง
เอาเหรอโอ้ตายแล้วแกเรางงเนาะ
เอ อ
อืม เพราะความผิดพลาดของตัวเองฮะลนลนลนแต่ไม่เป็นไรหรอก แต่รับปากกับลูกแล้วเหมือนว่างไงก็กะว่าคิวจะว่าง มันมาแบบบังเอิญ <laughs> มาแบบบังเอิญแล้วถามว่าใครจะปล่อยไว้ใช่ไหมล่ะมันก็ต้องตัดมันต้องตัด เดี๋ยวจะตัดดู อืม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 เหลืออีกแปดซองพอดีมั้งเนี่ย
แพ็คหนึ่งใช่ไหม
ใช่หรือกว่า นับก่อนนับก่อน แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้นี่มันจะไอ้นี่เลยเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าเอ้ยไอ้ที่เขาบอกกันว่ามันได้แพ็คละสองอันนี้ก็น่าจะไม่ถูกแล้ว แต่ถ้าเราได้อันนึงก็อ่ะ ก็จะอยู่ในเกรดเดิมอีกอะอ่า
ใช่ใช่ ก็โดยประมาณ
โดยประมาณเขาไม่ได้การันตีมา
ใบนี้ขอ ur แล้วกัน
เออ ur ก็ได้นะถ้าเกิดจะมีสักใบหนึ่ง
ใช่
ปึ๊บอ่ายังเป็นใบธรรมดาอยู่อุ้ยแต่มีอะไรไม่
เฮ้ยแต่อันนี้เรายังไม่มีนะ
ยังไม่มีแน่นอนยังไม่มีแน่นอน
เออ
สองใบเลยแหละ ยังไม่คุ้นปึ๊บอ่า พอบอกยังไม่มีมันกลัวเราจำผิดมาให้เลย นี่ ใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้ว อึ๊บอู้ยังไม่ใช่ เหลือกี่ช่องเหลือกี่ช่อง เหลือหกซอง
มา
นะหกซองนี้ถ้าไม่มี ur นี่ที่เขาคิดไว้จะผิดเลยโอ้ย SR ออกมา ไม่ได้ ur ซะแล้ว
ซับน้ำตากันสักหน่อย
ทำน้ำตา ห้าไปแล้วเฮ้ยหรือว่าอาจจะมีเกินก็ได้ โอ้ยแต่ถ้าเกิดตามนั้นมันจะไม่มีเพิ่มเลยนะ
อาจจะเป็น SSR มาแทนก็ได้
เออนะ
เออ
อ่าไปธรรมดาโอ้โหดูดิเป็นกองเลย
กองท่วม
อืม
แปดสิบใบเนาะ
แปดสิบใบเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอเค สาม จึ๊บว้า ธรรมดา อยู่ที่ว่ามันจะลบข้อหาคนอื่นได้ไหม อึ๊บโอ้ยังเป็นธรรมดาอยู่นี่ใบนี้จะบ่งบอกทุกอย่าง
ดึงดึง
ดึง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 ตึงนี่เป็นธรรมดา
ธรรมดา
ก็กลายเป็นว่าห้าแพ็คเราก็ได้เป็น SR ห้าใบ
อืมก็โดยประมาณก็คงจะเป็นอย่างนั้นแหละ
อ่า ก็เหมือนที่เขาบอกกันว่าเนี่ยพอหนึ่งอย่างน้อยก็ต้องมี SR หนึ่งใบถ้าเกิดถ้าใครโชค่ดีก็จะเป็น
ใช
ur
ใช
อ่าเพ่ราะงั้นก็ต้องลุ้นเอานี่ของเรา ได้ SR ห้าใบ
นี่นะคะโชว์ทีละใบหน่อยครับ
โชว์ทีละใบนี่เทพเจ้ามังกร
นี่นะคะ
อ่าเรียบร้อย
อือฮึ
ต่อไปก็เป็น เบจิต้าโอ้โหท่าปล่อยพลัง นี
เย่สวยนะ
่
อือฮึ
อืมต่อไปก็เป็นโอ้ใบนี้ใบพิเศษของเรานี่พิมพ์เคลื่อน
<laughs>
พิมพ์เคลื่อนเดี๋ยวเราเก็บไว้เองดีกว่าดูแล item ดี
เหรอ
เอออ่ะก็มันเป็น error ไงการ์ด error เมื่อก่อนป้าหมึกชอบเก็บนะ
เหรออืมแล้วแต่ตามใจเธอ
เออ มันดูเจ๋งอ่ะ
นี่
อืม
นี่คือ
โกฮัง
โกฮัง อ่ะอันต่อไป
นี่โอ้อันนี้เป็นภาพตอนอยู่บนดาวนาเมก
แต่ชอบอันนี้นะหนูว่าอันนี้สวย
อืมได้อารมณ์ไหมได้อารมณ์ครอบครัว
ใช่
โอ
ม้า
หมดแล้วห้าแพ็คสี่สิบใบเราก็ได้ SR ห้าใบอีกแล้ว
ใช่
เดี๋ยวใครเขาเรียกนะอยากจะรู้ว่าเราได้อะไรบ้างก็เดี๋ยวค่อยติดตามคลิปหน้าแต่เรามาจัดใส่ซองเพราะเขามีหมายเลขบอกใช่ไหม
ใช
ใช่ป้าหมึกต้องเตรียมแว่นนี่นี่เตรียมแว่นมาแล้วจะได้ไม่พลาดเวลามองตัวเลขโอ้
่ <laughs>
อเห็นชัดแล้วว่าเลขอะไรนะ เดี๋ยวคราวหน้าโอเคแน่นอน
อ่ะ
เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ
เฮ้ยแต่อันนี้ไม่เท่าไหร่ก็อันนี้ตัวเลขเขาใหญ่นะ
มันก็ใหญ่แต่บางทีมันมองลำบากไงโฟกัสไม่ชัดอ่ะ
อืมอืมอืม
นี่อย่างเงี้ยเราก็แบบโอ้โหโอเคเลยดังนั้นถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
อ่ะ
subscribe ป้ามึงด้วยนะครับบ๊ายบายเดี๋ยวลองกันดูว่าเราได้อะไรบ้างใกล้ครบไหม
ครับ โอเค บ๊ายบาย